สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะครับ บริษัท Jas.Hydraulic จำกัดนะครับ พามาดูโคมไฟอินฟราเรดนะครับแบบ 2 โคมนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานมีปุ่มอะไรบ้าง ใช้งานง่าย สะดวกสบายไหม เดี๋ยวเราจะพามาดูรีวิวตัวเครื่องกันนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นเลยนะครับ โคมไฟอินฟราเรด โคมไฟอินฟราเรดมี2โคมนะครับ ก็มีหลอดไฟอินฟราเรด2หลอดโคมละ1หลอดนะครับเนี่ยครับ เราดูฟังก์ชันต่อไปนะครับ แล้วก็มาดูกัน อันแรกนะครับ เป็นตัวตั้งเวลานะครับ ตัวที่2จะเป็นปรับไฟนะครับ ตัวที่2ก็ตัวบนตัวเวลา ตัวที่2ก็จะเป็นอุณหภูมิของไฟนะครับ ว่าเราต้องการอุณหภูมิที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้เป็นปิดเปิดไฟนะครับ ปิดเปิดตัวโคม2โคมนี้ครับ สมมุติว่าเราใช้โคมเดียวเราก็เปิดหลอดเดียวครับ หลอดใดหลอดหนึ่งได้ ถ้าใช้คู่เราก็เปิดคู่เลยนะครับโอเค ฟังก์ชันก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ของเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เดี๋ยวดูนะครับ คลายน็อตตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ง่ายๆครับเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็เลื่อนได้เลยครับ ตามจุดก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ล็อกไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวโคมก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใช้งานยังไง ต่อปลั๊กเสียบปลั๊กไฟบ้านธรรมดาเลยครับ อันนี้เราก็จะมาเปิดตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์ ไฟนะครับ เราก็มาตั้งเวลาเปิดเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวปรับอุณหภูมิ อันนี้เราเริ่มปรับตัวองศาของหลอดแล้วนะครับ ความร้อนหลอดก็จะติดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เราก็เพิ่มอุณหภูมิขึ้นไป ไฟก็เริ่มติดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ลูกเล่นของเขา เดี๋ยวเราลดไว้ก่อนนะครับ ถ้าลดก็จะดับไปเลยนะครับ เราก็ปิดสวิตช์หลอดได้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพ่นสีให้ดู แล้วก็จะอบให้ดูนะครับ นี่ชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวเราพ่นสีไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เราพ่นสีดำ เดี๋ยวเราจะมาอบให้ดูนะครับ มีล้อเลื่อนนะครับ ลากล็อกล้อได้นะครับ นี่ครับ มีล้อเลื่อน4ล้อ มีล็อกล้อให้ครับ ข้างหลัง2ล้อเลยครับ สามารถเลื่อนขยับ เคลื่อนที่ได้นะครับ ครับ เราก็จะมาเปิดไฟกันนะครับ อันนี้เราตั้งเวลาไว้ประมาณ5นาทีอันนี้เป็นเวลานะครับถ้าเราบิดไปที่เลข5นะครับเดี๋ยวเขาจะเด้งกลับมาเองครับก็จะดังติ้งนะครับ โคมเราสามารถก้มได้นะครับหาชิ้นงานนะครับ แล้วก็ปรับได้ นี่ครับตัวนี้ตัวปรับได้นะครับเราก็ดึงแล้วก็คลายออก นี่ครับก็ปรับลงมา หาชิ้นงานได้นะครับ อันนี้เราก็ประมาณสัก70องศาแล้วกันครับ ไว้หน่อย อบสีเฉพาะที่นะครับตัวนี้ อันนี้ก็อบเสร็จแล้วนะครับไฟก็ตัดนะครับเวลาเขาจะตัดเลยนะครับเวลาตัดนะครับแต่อุณหภูมิเราต้องคืนเองนะครับปรับคืนกลับที่เดิมนะครับเพื่อที่จะเริ่มใหม่ หรือไม่ถ้าลูกค้าคือท่านผู้ใช้นะครับก็ใช้ระดับองศาที่70ก็ไม่ต้องกลับคืนก็ได้เราก็ปรับนาฬิกาได้เลยนะครับปรับเวลาได้เลยนะครับเราจะอบกี่นาทีก็เดี๋ยวไฟเขาก็จะขึ้นมาไล่ค่อยๆขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็ นี่ครับอบแห้งแล้วชิ้นงานนะครับ สีแห้งสนิทกับมือจับไม่เปื้อน นะครับ
ใช้เวลาไป 5 นาที
ประมาณ5นาทีครับที่70องศา ก็ มีประมาณนี้นะครับวิธีใช้งานแล้วก็วิธี อบของเขา ใช้ง่ายครับเครื่องนี้เลื่อนไปตรงไหนก็ได้นะครับ ลากไปได้ทุกที่ครับทั่วรถเลยครับถ้าเป็นรถยนต์รถเก๋งรถ SUV รถกระบะนะครับเราสามารถ ลากได้รอบคันเลยนะครับจุดนี้ ก็ ทำสีเฉพาะจุดนะครับ ได้เลยครับทั่วรถ โอเคนะครับ
ต้องขอบคุณพี่ช่างมากนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะครับ